สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป สวัสดีผู้ที่ชอบความเร็วความสูงทุกท่าน ผู้ที่ชอบเครื่องบิน ทั้งหลายแหล่ ทั้งหมายทั้งปวง ทั้งลั่นทั้งหมายบ้าเลยทั้งหลายทั้งปวงกูพูดผิดไปเรื่อย มาสวัสดีครับผมวันนี้ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้ในเกม Roblox โหมด Military Tycoon นะครับผมวันนี้ผมจะพา กูเป็นอะไรกับรอเรือวะเนี่ย <laughs> มาวันนี้ผมจะพามาเปรียบเทียบนะครับผม Su-47 vs F-35 นะครับผมซึ่งมันมีจุดเด่นมากๆเลยนะเครื่องบิน2ลำนี้นะใครไม่มีเครื่องบิน2ลำนี้ก็ ไม่เป็นไรนะครับผมถือว่าพลาดแต่ไม่รู้ว่ามันจะมาใหม่ตอนไหนอะไรยังไงก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับผมนะ โอเคเราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับผมวันนี้มีคนขอมานะโอเคก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์ให้ถึง9ไลค์ได้ไหมครับผมนะใครมีความคิดเห็นกับเครื่องบิน2ลำนี้ยังไงก็สามารถคอมเมนต์ ไว้ได้เลยเดี๋ยวผมไปอ่านนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้อที่1กันเลย ข้อที่1นะครับผมจะพูดถึงเรื่องของความเร็วนะครับผมนะแต่ผมจำความเร็วของ F35 ไม่ได้ไปเดี๋ยวเอาความเร็วนี่ก่อนแล้วกัน เอาตรงจุดโฟกัสเราก่อนแล้วกันเป็นความเร็วของ Su-47 นะครับผม Su-47 นี่ หรือ Su-47 นะครับผมของเรามีความเร็วอยู่ที่247นะครับผมถ้าอัปเกรดสุดนะถ้าอัปเกรดไปสุดความเร็วจะอยู่ประมาณ200ต้นๆนะ ประมาณนั้นอันนี้ผมอัปเกรดทุกอย่างแล้วไงแล้วไอ้นี่มึงจะวิ่งบินตามกูเพื่ออะไรเนี่ย โอเคความเร็วของ Su-47 นี่ของ Su-47 นี่มันก็ เร็วนะครับผมนะเดี๋ยวก็มีคอมเมนต์เถียงอีกว่าพี่มันอ่านว่า SU เดี๋ยวพี่ก็อ่านว่า Su ผมจะอ่านยังไงก็ ประมาณตามนั้นนะ SU กับ Su มันเรียกได้หมดเลยท่านผู้ชมถ้าจะเรียกนะท่านผู้ชม โอเคนะความเร็วก็จะประมาณนี้นะประมาณถ้าอัปเกรดสุดก็ประมาณ250นะประมาณเกือบ250 247แล้วกัน ประมาณนั้นและไอ้นี่มึงจะแอคทำไมมึงจะแอคตามกูเพื่อต่อมานะครับผมเราจะมาพูดในเรื่องของความเร็วของ F35 นะครับผม F35 นี่ผมยังไม่ได้อัปเกรดสุดนะ เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรปะ มันยังไม่จำเป็นเท่าไหร่ไปถ้าอัปเกรดที่ความถึกมันก็เพิ่มขึ้นมานิดเดียวท่านผู้ชมเห็นขีดสีฟ้านี่ปะมันน่าจะเพิ่มขึ้นมานิดเดียวแค่นั้น <laughs> ผมเลยไม่อัปเกรด แล้วก็ Go Lock On นี่มันคือ แบบ มันจะเพิ่ม missile ในเครื่องบินเราเพิ่มเป็น2นัด เหมือนเรายิงปกติมันจะออกทีละ1ใช่ไหม แล้วมันจะออก2นี่ผมอธิบายในเรื่องของการอัปเกรดของ F35 นะมาเรามาดูในเรื่องของความเร็วกันเลยนะครับผมความเร็วของ F35 นี่จะช้ากว่า Su-47 นะครับผมซึ่งมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ผมว่าเพราะว่าความเร็วมันก็ดูไม่ต่างกันมาก อันนี้ความเร็วจะอยู่ที่ประมาณ208ถ้ายังไม่อัปเกรดพูดถ้ายังไม่อัปเกรดจะอยู่ที่ประมาณ180 190ประมาณ190เลยมั้งคิดว่านะ เอาที่ความเร็วประมาณ190ถึง200 200ต้นๆประมาณนั้นความเร็วของ F35 ไม่ได้มีผลอะไรบอกเลย แต่ก็เร็วจริงนะ Su-47 ผมยอมรับเลยว่ามันโคตรเร็วเลย มันเร็วกว่าจริงๆนะแต่ F35 ก็ เขาเรียกอะไรวะ มันก็ช้ากว่ามากเลยนะ แต่มันก็ไม่ได้มากเท่าไหร่นะความรู้สึกในการเล่นนะท่านผู้ชมถ้าเล่นทั้งสองลำจะรู้เลย ว่าความเร็วมันไม่ได้ต่างกันมากต่างแค่ตัวเลข ต่อมาเราจะมาพูดในเรื่องของถึงของความถึกนะครับผมความถึกนี่เห็นไหม Su-47 มันจะบางกว่ามากเลยนะท่านผู้ชม เห็นไหม F35 มันจะถึกกว่านิดหน่อยนะโอเคเอาอันนี้ไม่ใช่ <laughs> อันนี้ Spitfire <laughs> ไม่เกี่ยว โอเคเดี๋ยวเราจะมาทดสอบความถึกกันว่ามันจะเป็นยังไงนะท่านผู้ชม มาทดสอบ Su-47 ก่อนแล้วกันเราจะใช้พื้นฐานของเราก็คือการใช้มีดไฟนี่นะครับผมหั่นเข้าไป ทดสอบ1 2 3 4 5 6 ทีแตกนะครับผมเครื่องบินพวกนี้ไม่ต้องสงสัยนะมันบางกันอยู่แล้ว โอเคเราจำไว้ Su-47 มัน6ทีใช่ไหม F35 มันจะเท่าไหร่วะ F35 โอเคเราจะสปาวมันออกมามาทดสอบความถึกกันนะท่านผู้ชม กับมีดไฟโอเค1 2 3 4 5 6 7ถ้า update น่าจะประมาณ8ทีนะครับผม F35 ถึกกว่านิดหน่อยแต่ไม่ได้มีผลอะไรมากแต่มันก็มีผลที่เวลาเราสมมติว่าเราโดนยิงใช่ไหม มันก็จะมีผลตรงนั้นเราอาจจะโดน Su-47 อาจจะโดน4นัดแตก F35 อาจจะโดน5นัดแตกอะไรก็ว่ากันไปถ้าโดน missile อันนี้ผมยกตัวอย่างโอเคมานะครับผมข้อต่อมาเราจะมาพูดถึงเรื่องของอาวุธนะครับผมการทำลายล้าง <laughs> missile กระสุนอะไรต่างๆในยานพาหนะของเอาของ Su-47 ก่อนละกัน Su-47 โอ้ย กูเป็นอะไรวะช่วงนี้วะ Su-47 นี่จะมี bomb ทั้งหมด6นัดนะท่านผู้ชมนะ bomb missile 6นัด ระเบิดโคตรแรงเลยนะท่านผู้ชมผมก็เคยเล่นไปแล้วนะ แล้วก็มีกระสุนปืนธรรมดานะแต่มันปรับทิศทางไม่ได้ยิงไปข้างหน้าอย่างเดียวนะกี่นัดไม่รู้ว่ะท่านผู้ชมตัวเลขมันไม่โชว์เว้ยผมจำไม่ผิด น่าจะ150ถึง300นี่แหละผมจำตัวเลขไม่ได้ท่านผู้ชมเพราะว่ามันไม่มีโชว์หน้าจอเว้ย และกระสุนนี้เป็นกระสุนระเบิดด้วยนะท่านผู้ชมนะกระสุนระเบิดที่ยิงออกไปด้านหน้าอย่างเดียวนะ ดูปาก SU มันเหมือนยุงเลยเว้ย นี่จะเป็นกระสุนระเบิดแล้วก็มีบอมนะบอม6นัดนะท่านผู้ชมบอม6นัดประมาณนี้ ยิงตุบตับตุบตับ6นัดกันเลยทีเดียว การ cooldown ก็น่าจะ สักพักนะท่านผู้ชมดูดิ ยังไม่มาสักนัดเลยตอนนี้ อันนี้ก็ cooldown ช้านิดหนึ่งนะ แต่มันก็ดีนะมันมาพร้อมกันหมดท่านผู้ชมสังเกตไหม ถึงมันจะ cooldown ช้าแต่มันมาพร้อมกันตอนนี้ map แม่งไม่โหลดเลยเป็นไรวะ ประมาณนี้นะกระสุนมีกระสุนระเบิดแล้วก็บอม6นัดประมาณนั้นบอม missile โอเค มานะครับผมต่อมา F35 นะครับผม F35 นี่จะมี missile หน้าตาไม่เหมือนกันนะแต่ผมไม่รู้ว่า damage มันจะต่างกันมากหรือเปล่า F35 นี่จะมี bomb ทั้งหมด4นัดนะท่านผู้ชม ซึ่งน้อยกว่าเขาเรียกอะไรน้อยกว่า Su-47 นะท่านผู้ชม มี4นัดมี bomb 4นัดท่านผู้ชมใช่ไหมถึงมันจะมี missile bomb 4นัดแต่มันมีระเบิดนะครับผมที่หล่นลงมาจากใต้ท้องนี่อีก2นัดนะท่านผู้ชมใช่ไหมเราลองจอดยิงดิเห็นไหม มันจะมีนี่เห็นไหมนี่2นัดไม่ใช่2ดิเฮ้ยมันหล่นได้เรื่อยๆแบบนี้เลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวพูดผิด เดี๋ยวพูดผิดมันมี missile 2แล้วก็มีระเบิด bomb นี่อีก4นัดงี้เหรอสมมติเราคลิกใหม่2เห็นไหมสังเกตอันข้างๆนี่มันก็หล่นด้วยเห็นไหม อยู่กลางมี4อยู่ขอบมี2นะครับผมแสดงว่ามี missile แค่2นัดใช่ไหมนี่เห็นไหมมันออกแค่2นัด missile ที่มัน เล็งยิงได้ถ้าจอดยิงนี่มันจะ มี bomb หล่นทั้งหมด6นัดแล้วก็มี missile ที่ ล็อกเป้าได้มีแค่2ประมาณนั้นแต่ไม่มีปืนกลหน้าเครื่องบินเหมือน Su-47 นะ แต่มันก็มีจุดเด่นของมันก็คือมันมี bomb ตรงเนี้ยเวลาเราไปจอดจะทิ้ง bomb ใส่ชาวบ้านเขานี่ อะไรกดคลิกเมาส์นี่เห็นไหมมันจะมี bomb หล่นระเบิดแบบนี้อันนี้ผมก็ชอบเหมือนกันแหละโอเค เรื่องกระสุนของ bomb ก็จะประมาณนี้ของ SU กับ F35 ต่อมาเราจะมาพูดถึงเรื่องของจุดเด่นนะครับผมจุดเด่นทั้ง2ตัวจะมีจุดเด่นที่ต่างกันก็คือ Su-47 นี่มันจะสามารถตีลังกาได้นะครับผมนะแต่ผมไม่รู้ว่ามีเพื่ออะไรถ้าผู้ชม คิดยังไงกับอันนี้ผมก็ สามารถคอมเมนต์ได้ มันจะขี่ไปแล้วมันจะตีลังกาแบบนี้นะเว้ยท่านผู้ชมเห็นปะ เวลาเราขี่ลงเหมือนกันมันก็จะตีลังกาสวนกลับแบบเนี้ยเห็นไหม ซึ่งมันเป็นข้อดีและข้อเสียนะท่านผู้ชมข้อดีก็คือแบบมันจะสามารถเหมือน เอาไว้หลบอะไรสักอย่างได้หรือเปล่า หลบแบบนี้แล้วก็กดยิงพลุออก เป็นจุดเด่นอะไรประมาณนั้นนะข้อเสียก็คือสมมติว่ามึงบินอยู่อย่างนี้ใช่ไหมหรือเฉยมันตีลังกาเองมึงหงุดหงิดเลยเอาตรงๆผมก็หงุดหงิดนะเวลาสมมติว่าเราจะบินลงใช่ไหมเราจะไปยิงคู่ต่อสู้อยู่เฉยแม่งทำอย่างเงี้ยมันอันนี้ก็เป็นเรื่องเซ็งเหมือนกัน แต่ผมก็เอามาเป็นจุดเด่นนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีเครื่องบินลำไหนในแบบนี้ที่ทำแบบนี้ได้ ใช่ไหม <laughs> ประมาณนี้นะครับผมสำหรับจุดเด่นของ Su-47 มาต่อมานะครับผมจุดเด่นใน F35 นะเว้ยก็คือผมก็ได้พาทำไปแล้วช่วง สักพักเมื่อกี้ นี่ใช่ไหมมันจุดเด่นของ F35 ก็คือมันเป็นเครื่องบินลำเดียวนะเว้ยถ้าไม่นับคอปเตอร์นะไม่นับเฮลิคอปเตอร์ มันจะสามารถหยุด <laughs> แล้วยิงศัตรูได้แบบง่ายดายอะไรประมาณนั้นนี่เห็นไหมแล้วก็เราก็สามารถทิ้ง bomb ทิ้งอะไรได้อันนี้ก็เป็นจุดเด่นถ้าเป็นในคอมก็กด E นะท่านผู้ชม บินอยู่เฉยๆเราสามารถกดหยุด <laughs> แบบนี้ให้มันดูดิตูดมันจะสะบัดแบบนี้กลับไปกลับมา <laughs> จะสามารถหยุดยิงคู่ต่อสู้ได้อะไรประมาณนั้นนี่สมมติเราจะทิ้งบอมใส่คนที่มาทำ quest <laughs> นี่เราก็สามารถทิ้งใส่ยิงอะไรได้ก็ว่ากันไปนะท่านผู้ชม อ้าว เฮ้ยขอโทษนายเราไม่ได้ตั้งใจมันก็จะเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะแต่ข้อเสียก็คือถ้าเราจอดนานไปบางทีเราอาจจะโดนล็อกเป้าละ เรียบร้อยได้ประมาณนั้น <laughs> ต่อมานะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องของความเท่ในการดีไซน์ของ Su-47 กับ F-35 นะอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันทำมาจากของจริง 100% หรือเปล่า ความเท่ของมันก็คือผมชอบตรงที่มัน ปีกมันแบบนี้นะท่านผู้ชม มันแบบมันหันไปข้างหน้าใช่ไหมล่ะมันไม่ได้หันแบบเหมือนเครื่องบินปกติอะไรประมาณนั้นนี่ผมชอบนะเว้ย มันล้ำดีท่านผู้ชมแต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเครื่องบินโบราณหรือเปล่าแต่ท้ายมันทำไมมันไม่เสมอกันวะตรงนี้อันนี้ก็น่าจะเป็นความเท่อีกแบบหนึ่งหรือเปล่า กูงงเหมือนกันว่าทำไมมันทำตูดมาไม่เท่ากันวะ เพิ่งสังเกตนะนี่ความเท่นะครับผมแล้วก็ในเรื่องของ skin ของ Su-47 นี่จะมี2 skin ให้เลือกนะครับผมซึ่งมึงต้องเติมเอาเวรกรรม ซึ่งเป็น skin ที่เท่มากเลยนะท่านผู้ชมผมยังอยากได้เลยนะ สุ่มหมุนหมุนจน ตาแฉะหมดผมก็ยังหมุนไม่ได้นะ skin Su-47 นะเนี่ยลองหมุนอีกรอบดิกูจะได้อะไรอะ สำหรับความเท่นะครับผมเผื่อได้นี้เผื่อได้คลิปนี้ไงทำไงวะ พูดเป็นเล่นเผื่อได้ทำไงเวรกรรม ได้ส่ง 15,000 <laughs> แล้วใครมาทำอะไรฐานกูเนี่ย <laughs> โอเคก็จะมี skin ให้เลือก2 skin นะแล้วก็การดีไซน์ผมชอบปีกตรงนี้โอเค มาต่อมาเราจะมาพูดถึงเรื่องของความเท่ของ F35 นะท่านผู้ชม F35 เนี่ยมันจะมี3ลำเวรกรรม แต่ผมเอามาเปรียบเทียบกับรุ่นท็อปสุดแล้วกันก็คือสีทองมันจะมีสีเทาสีดำสีทองใช่ไหม แต่ความสามารถพิเศษมันก็ไล่ๆกันประมาณนั้นแต่สีทองโหดสุดใน F35 อันนี้นอกเรื่องนะ แล้วก็การดีไซน์ F35 นะครับผมมันเป็นสีแบบ two-tone เขาเรียกใช่ไหม two-tone สองสีแบบ ทองเข้มกับเหลือง เหลืองทองทองอลาม แบบมันดูเงาเงาดีนะท่านผู้ชมนะ แต่สีอื่นเป็นยังไงวะผมขอลองไปดูสีอื่นดิ เฮ้ย F35 สีอื่นหายไปไหนหมดวะยังไง F35 ดำใช่ไหม F35 ดำเนี่ยจะเป็นแบบดำๆไปเลยนะไม่มีอะไรใช่ไหมการดีไซน์ แล้วมันจะสายไปสายมาทำไมเนี่ย แล้วก็ F35 สีเทาอยู่ไหนวะ นี่ F35 สีเทาก็จะประมาณนี้อยู่ปีกก็จะมีสีน้ำเงิน สายฟ้าฟาดนะการดีไซน์ก็เท่ดีเหมือนกัน อันนี้ผมจะไม่ได้เอามาเปรียบเทียบนะอันนี้ผมพูดถึงเฉยๆนะการดีไซน์ความเท่อะไรต่างๆก็ว่ากันไป ในเรื่องของ skin ของ F35 เหรอ skin เนี่ยจะมี2แบบใช่ไหม แบบสายฟ้ากับแบบอะไรลายอะไรไม่รู้นี่ลายเหมือนขนมเค้กยังวะ ลายสายฟ้าผมมีเฉย กูไปมีลายสายฟ้าตอนไหนโอ้ไม่มีเวรกรรมกูต้องกดซื้อไม่มีอีกแล้ว ก็ถือว่าเป็น skin ที่เท่ทั้งสองขอพูดแค่นี้เพราะว่ากูไม่มี <laughs> แต่ผมว่ามันสวยทั้ง2 skin นะ สำหรับ Su-47 นี่ก็มี2 skin ใช่ไหมแต่ Su-47 ผมชอบมากกว่านะ skin ของมันนะ โอเคก็จะประมาณนี้ F35 ก็ชอบนะ แต่ไม่ชอบเท่า Su-47 Su-47 มันมีลวดลายแปลกๆนะ มาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับการเปรียบเทียบ Su-47 กับ F35 สรุปก็คือ อันไหนโหดกว่าใช่ไหมสำหรับผมนะเว้ย ผมให้ F35 นะ ถ้ามันอัปเกรดท่านผู้ชมสังเกตนะ F35 นี่ถ้ามันอัปเกรดถึง bomb มันจะน้อยกว่านะเว้ย เราสามารถ ยิงคู่ต่อสู้นี่ในโกล็อกออนนี่ผมขออัพไปเลยแล้วกัน มันจะสามารถยิงคู่ต่อสู้ได้แบบ โคตรโหดเลยเอาท่านผู้ชมตรงๆนะ ที่แรกผมจะไม่อัพละมันจะสามารถยิง bomb ได้2นัดเลยนะท่านผู้ชมยิงออก2นัดท่านผู้ชมสังเกตดูนะ เห็นไหม กด F มันจะออก2นัดถ้าเราโดนยิงโดนคู่ต่อสู้นี่ มันจะอันนี้เลยนะเว้ย เขาเรียกอะไรเรียบร้อยเลยนะท่านผู้ชม ถึงมันจะมีน้อยแต่ร้อยเต็มบอกเลยนี่เห็นไหมบอมมันจะออกเป็นคู่เป็นคู่จาก2ก็กลายเป็น4อะไรประมาณนั้นนะ ไม่ใช่ว่า Su-47 ไม่โหดนะเว้ย แต่ Su-47 ข้อเสียของมันก็คือเวลามันขี่อยู่เฉยใช่ไหม มันจะสะบัดหน้าขึ้นเลยใช่ไหมท่านผู้ชม มันก็เป็นเรื่องเซ็งๆอีกเรื่องหนึ่งที่ ผมไม่ชอบเหมือนกันนะสมมติว่าเราขี่ใช่ไหม แต่มันก็โหดเลยสำหรับบางคนอาจจะใช้เข้ามือผมใช้ Su-47 ไม่เข้ามือนะท่านผู้ชม แต่ข้อดีของมันก็คือมันเอาสามารถไว้หลบคู่ต่อสู้อะไรได้ใช่ไหมนี่แบบเนี้ย ตีลังกาอะไรก็ว่ากันไปแต่ผมไม่รู้ว่ามันหลบได้จริงหรือเปล่านะ แล้วก็มีบอมมากกว่า F35 แน่นอนแต่ความโหดผมให้ F35 มากกว่าเลยแล้วกัน แล้วก็ F35 มันจะถึกกว่าด้วย Su-47 จะบางกว่าอะไรประมาณนั้น แต่ถ้าใครชอบ Su-47 ก็แล้วแต่แต่ผมชอบ F35 เว้ย คลิปนี้ได้ผมชอบ F35 มากกว่า แต่ผมไม่ใช่ว่า Su-47 ไม่โหดนะเว้ยมันก็โหดในสไตล์ของมันประมาณนั้นแต่ผมชอบ F35 โอเคแค่นี้แหละ <laughs> กูชอบ F35 โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเท่านี้นะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมกับการเปรียบเทียบ Su-47 กับ F35 ก็คือได้คำตอบแล้วนะอันนี้ผมพูดเอง ถ้าใครว่า Su-47 โหดกว่าก็สามารถคอมเมนต์ได้โอเค ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย